มีการเดินหน้าเรื่องของมาตรการ Easy E-Receipt ช็อปได้ลดหย่อนภาษีซึ่งห้างท้องถิ่นในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยเขามีการขานรับนโยบาย Easy E-Receipt ช็อปดีช็อปคุ้มได้ลดหย่อนคืนภาษีรวมสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์ห้างท้องถิ่นในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเขาก็ขานรับนโยบาย Easy E-Receipt 2567 มาตรการหักลดหย่อนภาษีโดยซื้อสินค้าหรือบริการในประเทศ สามารถขอใบกำกับภาษีเพื่อไปหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารวมสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทนะคะ ระยะเวลาดำเนินโครงการก็ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะนางสาวพิชชาวีธีราพันวดีผู้จัดการฝ่ายการตลาดและบริหารพื้นที่ชาวศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์หาดใหญ่บอกว่าศูนย์การค้าไดอาน่าทุกสาขาได้เข้าร่วมมาตรการต่างๆกับทางรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยปีที่ผ่านมาได้เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนไปแล้วได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีส่วนปีนี้ก็ได้เข้าร่วมมาตรการ Easy E-Receipt ซึ่งเป็นมาตรการในลักษณะเดียวกันลูกค้าที่มาช็อปหรือว่าซื้อสินค้าหรือว่ารับบริการตั้งแต่วันที่1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์เนี่ยก็สามารถขอใบกำกับภาษีเพื่อไปใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่จะใช้ยืนในช่วงต้นปี 2568 เนี่ยรวมไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ
ซึ่งตั้งแต่วันที่1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะก็มีลูกค้าที่มาซื้อสินค้าแล้วก็ขอใบกำกับภาษีเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงเย็นหลังเลิกงานค่ะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าในส่วนนี้เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มวัยทำงานหรือว่าผู้บริหารที่เงินเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะแล้วก็ต้องการนำใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีรายปีแล้วก็มองค่ะว่ามาตรการนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการซื้อขายช่วงต้นปีได้เป็นอย่างดีเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยยังมีวันสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นวันเด็กแห่งชาติหรือว่าวันตรุษจีนซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ปกครองค่ะพาบุตรหลานออกมาจับจ่ายซื้อของขณะเดียวกันค่ะลูกค้าบางรายเนี่ยอาจถือโอกาสนี้ซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นประกอบกับทางศูนย์การค้าค่ะเขาก็ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายมีทั้งคูปองส่วนลดและก็คูปองชิงรางวัลนะที่สำคัญค่ะตอนนี้ก็ได้รวมกับททท.รับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วก็จัดรับส่งสำหรับลูกค้าชาวต่างชาติที่จะมาจับจ่ายซื้อสินค้าซึ่งในส่วนนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเกณฑ์มาตรการของรัฐนะแต่ว่าก็ช่วยกระตุ้นการซื้อขายได้เป็นอย่างนี้นะคะทางนี้ลูกค้าที่ต้องการรับใบกำกับภาษีค่ะก็สามารถแจ้งได้ที่พนักงานหรือว่านำสลิปในนาคาสินค้าหรือว่าบริการค่ะไปแจ้งที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ก็คาดว่าปีนี้เนี่ยจะได้รับการตอบรับเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้าร่วมทุกนโยบายเลยนะคะ ต้องบอกว่าผลตอบรับดีมากลูกค้าก็มาใช้บริการแล้วก็ขอเป็นลักษณะของ e-tax receipt เยอะมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง จัดเลี้ยงปีใหม่ยังมีกระแสอยู่ดังนั้นเนี่ยยอดบิลก็จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยอดเยอะสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะก็ได้รับความนิยมมากเพราะว่าต้องใช้อยู่แล้วซื้ออยู่แล้วแต่อาจจะซื้อกักตุนมากขึ้นในช่วงที่มีนโยบายจะได้ขอไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะปีนี้น่าจะดีขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าต้องใช้การอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้นเพราะชื่ออาจจะไม่คุ้นชินก็อยากจะขอเชิญชวนให้รับ e-tax receipt นะคะกับนโยบายนี้ของรัฐบาลนะคะที่แดน่าได้ทุกสาขาเลยนะคะถ้าเป็นที่หาดใหญ่นะคะสามารถไปขอ e-tax receipt ได้ที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 2 ส่วนร้านค้าต่างๆที่อยู่ในศูนย์การค้าก็สามารถ สอบถามได้นะคะแต่ละร้านเนี่ยต้องมีเงื่อนไขขั้นตอนยังไงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะสามารถออก e-tax receipt ได้หมดค่ะ
อืมนี่นะคะ
นี่ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ได้ประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะก่อนหน้านี้อย่างที่ทางผู้จัดการบอกว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อกับช็อปดีมีคืน
ใช่เลยค่ะ ถูกต้อง
แต่ว่ารอบนี้ในรัฐบาลชุดนี้เขาใช้ว่า
เขาเปลี่ยน
Easy E-Receipt นะคะก็สามารถลดหย่อนภาษีได้แต่ว่ากับใบเซ็ตเนี่ยมันแตกต่างกันนะ
อืม ใช่เลยนะคะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยเวลาเราไปซื้อสินค้าเสร็จแล้วก็ขอใบกำกับภาษีเขาด้วยก็จะได้เข้าร่วมมาตรการ
มัน
Easy E-Receipt ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่แหละค่ะ